พี่น้องให้ยืนชิดผมมีคำตอบกับอัลลอฮ์แล้ว เพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบรรดาซอฮาบะห์ตาบีนตาบิตาบีนไล่เรื่อยมายืนชิดติดกันในแถวละหมาด ตัวบทหลักฐานโอ้ยเยอะแยะไปหมดทั้งการกระทำคำสอนของนบี ทั้งการกระทำ คำสอนการถ่ายทอดของบรรดาซอฮาบะห์ เราเนี่ยมีคำตอบให้กับอัลลอฮ์แล้วในวันกิยามะฮ์ ส่วนคนที่ยืนห่างจะมีคำตอบหรือไม่ท่านตอบกับตัวเองให้ได้ก่อนและไอ้คนที่แนะต้องรับผิดชอบชาวบ้านชาวช่องเขาอะ รับกันไหวไหม เขาบอกว่าเอาละกี่บาทเขาว่าละกี่บาทตกลงวันนี้เราเปลี่ยนคำใช่ไหม จากการที่เราเคยสอนว่ายึดกิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์วันนี้ ไม่ต้องใช้กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ใช่ไหม จะเปลี่ยนคำฟัตวาใช่ไหมเปลี่ยนคำสอนกันใช่ไหมว่าซุนนะห์ยุคใหม่ต้องยึดกี่บาท กิตาบุลลอฮ์และซุนนะห์ไม่ต้องกี่บาทพออย่างนั้นไหม เอาให้ชัดสิ สอนศาสนาอย่าคลุมเครือสิมาถึงวันชัดนะชัดได้แต่พอมาถึงวันนี้อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งตกลงเอาไงกัน ฮะเอาไง ตกลงเอาไง เรานี่ไม่เดือดร้อนเลยใช่ไหม เราเดือดร้อนไหมอ้าวถ้าโรคระบาดมาอีกครั้งหนึ่งก็ละหมาดบ้านใครบ้านมัน จนกว่ามันจะสถานการณ์คลี่คลายเราก็กลับมาละหมาดเหมือนอย่างที่ผ่านมาน่ะอีดเล็กเราละหมาดอีดกันที่บ้านใช่ไหมผมเองก็ละหมาดนำครอบครัวละหมาดที่บ้าน อีดเล็กแต่พออีดใหญ่เราได้กลับมาละหมาดร่วมกันอีกอัลฮัมดุลิลลาห์ เพราะงั้นถ้าสถานการณ์มันเกิดเราก็เอาคำสอนของศาสนานี่แหละมาปฏิบัติ พี่น้อง จำได้ไหมอ่ะนบีสั่งให้เรายึดให้มั่นประหนึ่งว่ากัดด้วยฟันกรามจำได้ไหม จะมีใครบางคนลืมไปแล้วนะช่างหัวเขาแต่วันนี้คำสอนของศาสนาไม่ได้เปลี่ยนอัดดูอะลัยฮาบินนาวาจิสต้องยึดให้มั่นประหนึ่งว่ากัดด้วยฟันกราม แล้ววันนี้เป็นไงกัน นะ